Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับผมSornchai D2P ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่า ทำไมผมถึงได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานนะครับกับ ธุรกิจ เพย์ออล นะครับโดย ผ่านทีมออนไลน์ของ D2P นะครับ ครับมันเริ่มจากตรงนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะเกษียณราชการประมาณ2ปีนะครับก็มีความคิดว่า เมื่อเกษียณราชการแล้วจะมีระบบการเงินมีการใช้จ่าย แบบใดบ้างนะครับที่พอจะมาช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้ ชีวิตประจำวันให้มันสะดวกสบายขึ้นนะครับเพราะว่าขณะที่ผมรับราชการนั้น มันเรื่องเวลานี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับงานส่วนตัวเป็นเรื่องที่หลังนะครับทำให้ภารกิจส่วนตัวบางอย่างนี้ผิดพลาดไปได้นะครับ ไปดำเนินการไม่ทันก็ถูกปรับถูกอะไรไปทำนองนั้นนะครับ อย่างเช่นการชำระค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าโทรศัพท์นะครับการโอนเงินเข้าธนาคารตามรอบบิลที่เรียกเก็บนะครับ หรือจากการส่งงวดค่าประกันชีวิตนะครับหรือการโอนเงินค่าสั่งซื้อสินค้าจากการสั่งซื้อสินค้าแบบออนไลน์นะครับ ครับก็ ลองไปค้นหาข้อมูลดูนะครับว่า มีระบบอะไรที่จะช่วยให้มันเกิดความสะดวกสบายอย่างที่เราต้องการบ้างนะครับ ก็ไปพบกับระบบงานออนไลน์ระบบหนึ่งครับที่ สามารถเติมเงินจ่ายบิลและจ่ายค่างวดบัตรเครดิตและชำระค่าสั่งซื้อสินค้าได้หลายๆอย่างหลายๆแบบนะครับก็เลยสมัครใช้บริการดูครับ ใช้ไปก็ดีนะครับ แถมบางรายการครับยังได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมเนี่ยต่ำกว่าร้านสะดวกซื้อเลยซ้ำไปนะครับ แต่ผมก็ได้ใช้ระบบนี้อยู่ไม่นานครับธุรกิจนี้ก็เลิกไปเฉยๆนะครับไม่รู้ว่าเขาเลิกไปเพราะอะไร ครับก็ต้องกลับไปใช้วิธีแบบเดิมๆอีกนะครับ ครับแต่ด้วยความที่ต้องการความสะดวกสบายนะครับ เกี่ยวกับการใช้จ่ายผ่านระบบมือถืออย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยลองไป หาดูบริษัทใหม่อีกครับมันก็มีบริษัท หลายบริษัทนะครับ แต่ละบริษัทก็โฆษณาว่า อะไรครับตัวเองถูกกฎหมายนะครับผ่านการรับรองมาตรฐาน มาเรียบร้อยนะครับแถมโชว์ใบอนุญาตให้เราเชื่อถือนะครับ ก็ลองใช้บริการดูครับบริษัทใหม่ที่คิดว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ดีจริงๆครับบริษัทนี้มีระบบเพิ่มขึ้นนะครับมากกว่าบริษัทแรกเยอะเลยนะครับ มีทุกอย่างครบหมดแถมยังสามารถนำมาต่อยอดทำธุรกิจนะครับสร้างรายได้เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับแถมยังไปแนะนำสมาชิกคนอื่นๆมาเป็นอยู่ในแผนการตลาดแล้วก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแบบนี้ผมก็ว่า ก็ดีนะครับ แต่อยู่มาไม่นานนะครับ ธุรกิจนี้ก็เลิกไปอีกนะครับทำให้ผมคิดว่ามันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับกฎหมายหรือเปล่านะครับ หรือเกี่ยวกับการเงินของบริษัทนะครับ ส่วนทางด้านระบบ IT หรือระบบปฏิบัติการทางเทคโนโลยีนะครับ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แต่ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่ามีเงินค้างอยู่ในระบบอีกจะไม่สามารถนำคืนออกมาได้นะครับ เพราะเขาบอกว่า ให้รอก่อนระบบขัดข้องนะครับ ก็เลยต้องทำใจนะครับ และด้วยความที่ เราชอบกับระบบ การใช้จ่ายนะครับ หรือการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านระบบออนไลน์นะครับ ที่สะดวกสบายอย่างเงี้ยและทันสมัยประหยัดเวลาและการเดินทางนะครับ ก็ทำให้อดใจไม่ได้ว่าต้องไปลองค้นหารายอื่นๆอีกเผื่อจะมีที่มันดีกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็นึกอยู่ในใจเพียงว่าถ้าเจออีกก็ขออย่าให้มันเป็นแบบเดิมเลยนะครับ ก็ไปลองค้นหาเพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับ ก็ ผู้ให้บริการรายใหม่ๆอีกนะครับ ก็ยังมีเยอะนะครับ ตอนนี้ครับต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริษัทนะครับ หรือผู้ให้บริการว่า มันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ ก็ไปดูตามโพสต์ตามกลุ่มต่างๆครับว่า มีข้อดีข้อเสียหรือมีปัญหาอะไรบ้างมากน้อยแค่ไหน มีขอบเขตการให้บริการ อย่างไรนะครับ ก็มาพบผู้ให้บริการรายหนึ่งครับ เห็นติด Google เป็นแถวเลยนะครับ และอยู่ลำดับต้นๆนะครับ แล้วก็มีโฆษณาที่ชื่อนี้อยู่นะครับ โดยเน้นตรงว่าชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย payall นะครับ แล้วก็มี D2P ต่อท้ายนะครับ ผมก็เลย ลองพิมพ์คำว่า payall เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็พบชื่อ เพื่อนๆสมาชิกทำการโปรโมทอยู่ครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็พบอีกนะครับ ก็เลยลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้ให้บริการรายนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้ข้อมูล เพิ่มเติมที่สำคัญมากนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ มันตรงกับแนวคิดของผมตั้งแต่ต้นก็คือว่าทำอย่างไรนะครับ เราจะได้รับความสะดวกสบายในการใช้จ่าย หลังเกษียณอายุราชการแล้วนะครับ การเดินทางอาจจะไม่สะดวก อยากใช้จ่ายอะไรก็น่าจะใช้ผ่านมือถือหรือระบบออนไลน์จัดการแทนได้นะครับ และที่สำคัญครับมาพบประโยคหนึ่งนะครับ ก็คือ ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย payall นะครับ ก็เลย มีความสนใจจึง เข้ามาศึกษาข้อมูลของ payall ดูนะครับ แล้วก็พบว่า มีบริการที่หลากหลายครับ มากมายกว่าที่ผมเคยใช้มานะครับ ใช้จ่ายผ่านระบบได้แม้กระทั่งธุรกิจเล็กๆนะครับ บริการต่างๆ แม้ปั๊มน้ำมันก็ยังใช้ได้เลยครับ หรือร้านอาหาร ร้านเล็กร้านใหญ่ร้านสุกี้ชื่อดังนะครับ โอ้เยอะแยะมากมายนะครับ ผมกลับมาแล้วก็เข้าไปหา Google นี่ อีกหลายเที่ยวนะครับ เกี่ยวกับ keyword คำว่า payall นะและ D2P นะครับ เพื่อให้ตัดสินใจได้ว่าจะเข้า มาใช้บริการ อีกดีหรือไม่นะครับ ก็ เอาละครับก็ ลองคิดว่าจะตัดสินใจดู แต่มาดูว่าผู้ลงโฆษณามีเยอะนะครับ ก็เป็นทีม D2P เกือบทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ยิ่งมั่นใจครับว่า ถ้าไม่แน่จริงสมาชิกเหล่านี้คงไม่ลงโปรโมทขนาดนี้นะครับถ้าทีมงานไม่มาตรฐานก็คงไม่กล้าทำแบบนี้นะครับ ผมก็ ลองคลิกดูนะครับก็แหมหน้าตาเว็บไซต์สวยงามครับหน้าตาดีครับเพียงแต่เปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนเบอร์โทรติดต่อกลับเท่านั้นเองนะครับครับไปแล้วผมก็สุ่มเลือกครับ เพราะผมถือว่าอยู่กับใครก็ได้นะครับถ้าเป็นทีมที่มีความพร้อมและดูแลช่วยเหลือกันอย่างจริงจังนะครับ และที่ผมชอบมากที่สุดก็ตอนที่ได้เห็นระบบเว็บไซต์ขยายงานนะครับ และสื่อโฆษณาของ D2P นะครับที่ทำอย่างมืออาชีพจริงๆนะครับแถมยังแจกให้สมาชิกไปใช้งานแบบฟรีๆอีกด้วยนะครับ ครับแล้วผมก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของผมนะครับลงไป ในแบบขอรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับของเว็บไซต์ D2P ครับ แล้วส่งไปในช่วงเช้ามั้งครับพอช่วงเย็นผมก็ได้รับการติดต่อกลับมานะครับ และเจ้าของรหัสสมาชิกก็คือ upline ของผมนะครับได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับรวมถึง แจ้งทั้งสิทธิประโยชน์แล้วก็ ผลประโยชน์ต่างๆนะครับที่จะได้การสมัครทั้งแบบ member และแบบเป็นสมาชิกทำธุรกิจนะครับ ที่เห็นชัดๆนะครับประโยชน์ ที่ได้นะครับเมื่อ สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็คือ ผมได้รับสิทธิประกันชีวิตในกรณีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับสูงสุดถึง 100,000 บาทนะครับ และยังสามารถต่อยอดจากการเป็น member ที่สมาชิกซื้อกินซื้อใช้ได้ส่วนลดเนี่ยนะครับใช้แอปพลิเคชันทำงานได้สะดวกสบายนะครับต่อยอดไปทำธุรกิจได้นะครับ เพียงสะสมคะแนนให้ครบ300คะแนนก็เป็นนักธุรกิจได้แล้วนะครับตรงนี้ผมก็ว่าสุดยอดแล้วนะครับ และพอขึ้นตำแหน่งเป็นนักธุรกิจ แล้วนะครับสะสมคะแนนต่อยอดไปเรื่อยๆ ก็ขึ้นตำแหน่งไปนะครับไม่ลดตำแหน่ง นะครับยิ่งดีเลยครับอย่างนี้ถือว่าเยี่ยมเลยครับ ผมเริ่มมาติดตั้ง แอปพลิเคชัน payall นะครับแล้วก็ดำเนินการเป็นขั้นตอนตามที่ระบบนำไปนะครับ แล้วผมก็สมัครสมาชิกได้โดยสมบูรณ์นะครับ จากนั้นก็ พยายาม ปรับตำแหน่งตัวเองนะครับซื้อกินซื้อใช้สะสมคะแนนไปนะครับ ก็ตอนนี้มาถึง สมาชิกเป็นนักธุรกิจระดับโกนะครับของ payall แล้วนะครับ ครับก็ขอสรุปว่านะครับที่ ผม มีโอกาสได้มาเข้าร่วม กับธุรกิจ payall แล้วก็ทีม D2P ก็เพราะว่า ผมเห็นว่าธุรกิจนี้นะครับ นอกจากจะใช้จ่ายนอกจากจะใช้ระบบได้สะดวกสบายนะครับในการใช้จ่ายด้วยระบบออนไลน์ของ payall แล้วยังได้รับสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ สำหรับทีม D2P ก็เป็นทีมออนไลน์ระดับมืออาชีพนะครับที่ ได้คอยแนะนำช่วยเหลือนะครับจนสามารถ สร้างงานสร้างรายได้เดินหน้าสร้างรายได้และทำธุรกิจต่อไปนะครับ ครับอย่าลืมนะครับสนใจธุรกิจนี้รีบกรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์แนะนำของผมเข้ามานะครับจะได้ติดต่อกลับไปครับหรือท่านใดที่สามารถ ใช้ระบบได้นะครับเพราะมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วครับ ก็สามารถติดตั้ง payall Application แล้วก็เข้าระบบไปนะครับ สมัครสมาชิกได้ทันทีนะครับและอย่าลืมครับ รหัสสมาชิกผู้แนะนำนะครับผม sornchai D2P ครับรหัสสมาชิกนะครับ TH63040108 ครับ อย่าลืมนำไปใช้เวลากรอกใบลงทะเบียนนะครับตอนสมัครครับ ครับขอขอบคุณที่ติดตามครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม sornchai D2P ครับสวัสดีครับ